นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คืนติดเกาะ
ลมพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง เสียงคลื่นยักษ์ที่กระแทกฝั่งทำให้เกาะดูเหมือนจะกลายเป็นดินแดนต้องคำสาป เสียงซ่าแทรกอยู่ในความมืด เสียงไม้กระทบกันจากบังกะโลไม้ ที่พักผ่อนกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าที่นี่ไม่มีใครสามารถหนีออกไปได้ ณ ตอนนี้พวกเราห้าคนยืนอยู่ที่ชายหาดของเกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่เหมือนจะเป็นสวรรค์ แต่กลับกลายเป็นฝันร้ายในคืนที่พายุเข้าถล่ม ทำไมถึงไม่เห็นเรือมารับเลยนะ น้ำเสียงของเอมิกระทบกับเสียงลมอย่างเหนื่อยล้า เธอก้มมองนาฬิกาที่ข้อมือ เห็นว่าเวลาที่เธอรอคอยมานานเกินไปแล้ว สงสัยว่าเรือติดพายุคงไม่สามารถออกมาที่นี่ได้ในคืนนี้ เสียงของทีพูดด้วยความวิตกกังวล เขาเป็นชายหนุ่มที่มีจิตใจแข็งแรง และดูเหมือนจะเป็นคนมีเหตุผล แต่แม้จะพยายามควบคุมตัวเอง แต่ทุกคนก็ไม่สามารถปฏิเสธความกลัวที่กำลังเข้ามา พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหาที่พักบนเกาะแห่งนี้ และหวังว่าในวันรุ่งขึ้นพวกเขาจะสามารถกลับบ้านได้ หลังจากพยายามตัดสินใจพักอยู่ที่บังกะโลไม้เล็กๆ กลางป่าที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยว พวกเขาเริ่มจัดข้าวของวางกระเป๋า และพยายามทำให้ตนเองสบายใจเพื่ออดทนกับคืนที่ไร้ดวงดาว แต่มีกระแสบางอย่างที่ทุกคนรู้สึกเหมือนจะมีสิ่งที่ไม่ปกติอยู่ที่นี่ รู้สึกแปลกๆนะ เหมือนมีใครกำลังมองเราอยู่ น้ำเสียงของมีนาทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง จะบ้าเหรอไม่มีใครอยู่ที่นี่นอกจากพวกเรา ที่พูดเสียงแข็งแต่ก็อดไม่ให้มองไปรอบๆบังกะโล เสียงลมและเสียงคลื่นยังคงคำราม แต่ดูเหมือนจะมีเสียงบางอย่างแทรกขึ้นมาเสียงกระซิบเบาๆ จากที่ไกลออกไปเหมือนเสียงคนร้องไห้หรือเสียงอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ เสียงอะไรน่าเอมี่ถามอย่างหวาดกลัว ไม่เป็นไรหรอกอาจเป็นเสียงลมเท่านั้นที่พยายามให้กำลังใจทุกคน แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงลม มันเป็นเสียงที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เสียงเหมือนคนกำลังร้องไห้อย่างอ่อนแรง เสียงนั้นมาจากในป่า ทุกคนมานั่งรวมตัวกันที่โต๊ะกลางห้อง กระทั่งเสียงพายุเริ่มทำให้กระจกสะเทือน เสียงสายลม และเสียงคลื่นทำให้พวกเขาต้องเกรงกลัว แม้จะพยายามบอกตัวเองว่าไม่มีอะไร เดี๋ยวเราคงปลอดภัยจากคืนนี้ ที่พยายามทำให้ทุกคนมั่นใจ แต่ภายในใจเขาก็รู้สึกไม่สบายใจ อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่พวกเขากำลังพยายามปรับสภาพจิตใจนั้น เสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นจากที่มืดมิด ช่วยด้วย ทุกคนเงียบกริบน้ำเสียงแหบแห้งนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น เสียงเหมือนคนที่อยู่ในความทุกข์ทรมานเสียงนั้นดังมาจากภายนอกจากความมืด ทุกคนมองหน้ากันอย่างตกตะลึง ใครได้ยินเสียงนั้นไหม มีนาถามเสียงสั่น เราไม่ควรออกไปอาจเป็นสัตว์ป่า หรืออะไรที่เราไม่รู้ทีพยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ในใจทุกคนกลับมีบางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ความกลัวเริ่มเข้าครอบงำ พวกเขาไม่กล้าที่จะออกไปดู เสียงนั้นยังคงดังอย่างต่อเนื่อง และในที่สุด คืนนี้ก็มาถึงจุดที่ทุกคนไม่อาจคาดคิดได้ เสียงนั้นเริ่มชัดขึ้นและดูเหมือนจะใกล้เข้ามา ไม่ใช่แค่เสียงจากความมืดแต่เสียงนั้นเหมือนจะอยู่ที่นี่ข้างๆ และแล้วความจริงก็เผยตัวออกมา พวกเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว เสียงที่พวกเขาได้ยินก่อนหน้านี้ยังคงก้องอยู่ในหู เหมือนจะตามมาหลอกหลอน พวกเขาต่างไม่กล้าที่จะพูดอะไรสักคำ เพราะกลัวว่าหากพูดอะไรออกไปเสียงนั้นอาจจะดังขึ้นอีก พวกเราไม่ควรอยู่ที่นี่แล้ว ทีพูดเสียงเบาแต่ทุกคนก็ได้ยินชัดเจน ทำไมละ เราจะไปที่ไหนล่ะ มีนาถามด้วยน้ำเสียงที่สั่น เราต้องหาที่ปลอดภัย อาจจะไปหลบที่ไหนสักที่ที่ห่างออกจากที่นี่เสียงลมพัดกระหน่ำมาอีกครั้ง เสียงคลื่นที่ซัดชายหาดทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความมืด และโดดเดี่ยวที่ล้อมรอบ พวกเขาลุกขึ้นจากที่นั่งและเริ่มมองหาทางออก แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่คาดฝัน เสียงแหบแห้งนั้นยังคงดังต่อเนื่องเหมือนกับว่า ใครบางคนกำลังร้องขอความช่วยเหลือและเสียงนั้นเริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จากความมืดที่อยู่รอบๆบังกะโล พวกเรารู้สึกเหมือนเสียงนั้นอยู่ใกล้ๆ เอมิพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่น ที่พยายามกลั้นใจและตัดสินใจเดินออกไปที่ระเบียงบังกะโล เพื่อหาต้นตอของเสียงแต่ทันทีที่เขาเปิดประตูออกไป อะไรกัน เขาเห็นแค่ความมืดสนิทและต้นไม้ที่ลู่ลมอยู่ แต่เสียงนั้นมันยังคงอยู่ มีอะไรอยู่ที่นี่ ที่พูดเบาๆพร้อมกับมองไปรอบๆ ในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังตกตะลึง เสียงนั้นก็ชัดเจนยิ่งขึ้น ช่วยด้วย เสียงเหมือนจะมาจากตรงจุดที่มีต้นไม้หนาทึบแต่พวกเขาไม่กล้าที่จะเดินเข้าไป เราต้องทำยังไง เอมี่ถาม ไม่แน่อาจเป็นกับดักหรืออะไรบางอย่าง เราไม่ควรเข้าไปใกล้ทีตัดสินใจเสียงเข้ม แต่แล้วเสียงนั้นก็หยุด ทุกคนยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ดวงใจของพวกเขาเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเองกำลังตกอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางออก เสียงนั้นไม่มาอีกแล้ว แต่บรรยากาศรอบๆกลับเต็มไปด้วยความน่ากลัว พวกเราควรทำอะไร มีนาถามเสียงเบา ที่ถอนหายใจยาวและหันมามองทุกคน เราต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนที่พายุจะรุนแรงขึ้นอีก เราต้องเดินไปหาที่ที่ปลอดภัยและรอจนพรุ่งนี้ แต่การตัดสินใจในคืนนี้กลับไม่ใช่เรื่องง่าย พายุยังคงคำรามก้องลมยังคงพัด และเสียงนั้นยังวนเวียนอยู่ในหัว พวกเขาตัดสินใจอย่างไม่ลังเล ทุกคนรวบรวมข้าวของและเตรียมตัวเดินเข้าไปในป่า เพื่อมองหาเส้นทางออกจากเกาะแห่งนี้ ทีเป็นคนคอยดูแลทุกอย่าง เขามีไฟฉายเล็กๆติดตัวและส่องไปที่เส้นทางที่พอจะเดินได้ แต่ในขณะนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นอีกครั้ง ช่วยด้วย ทุกคนหยุดกึก เสียงนั้นอีกแล้วเอมี่พูดเสียงสั่น เราต้องไม่ตื่นตระหนก เดินไปตามทางที่ฉันเห็นอย่าเพิ่งหยุด ทีพูดพร้อมกับทำใจให้มั่นคง พวกเขาเดินผ่านต้นไม้ที่หนาทึบ เส้นทางเต็มไปด้วยความชื้นและความมืด แต่ทุกคนพยายามกลั้นใจเดินต่อไปอย่างไม่มั่นคง สิ่งที่ไม่คาดคิด ทันใดนั้น มีเสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นข้างหลัง ทุกคนหยุด ใครอยู่ที่นั่น ทีถามเสียงดัง ไม่มีคำตอบ พวกเราไม่ใช่ศัตรู ทีตะโกน แต่ในความมืด อะไรกัน พวกเขาเห็นดวงตาเล็กๆที่แวววาวอยู่ในความมืด ทุกคนตกใจและลุกขึ้นจากพื้น มันมันคืออะไร มีนาถาม ทีพยายามไม่ตื่นตกใจ แต่ก็ไม่อาจหักห้ามใจได้ ดวงตาเหล่านั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ ความมืดครอบครองทุกอย่าง และทุกคนเริ่มเข้าใจว่าที่นี่ไม่ใช่เกาะธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความลับและสิ่งลึกลับที่ไม่มีใครรู้ เสียงนั้นยังไม่หยุด และตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง พวกเราจะต้องทำยังไง และการผจญภัยในคืนที่มืดมิดกำลังก้าวเข้าสู่จุดที่อันตรายยิ่งขึ้น ทุกคนยืนนิ่งอยู่ที่กลางป่า ดวงตาที่แวววาวจากความมืดเมื่อครู่ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในฝันร้าย ไม่มีใครกล้าที่จะขยับตัวหรือพูดอะไรอีก เสียงลมพัดผ่านต้นไม้และเสียงคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งยิ่งทำให้บรรยากาศมืดมนและน่ากลัวยิ่งขึ้น พวกเราเราต้องหาที่ปลอดภัยก่อน พรุ่งนี้เช้าพวกเราจะหาทางออกจากเกาะนี้ ทีพูดด้วยเสียงที่สั่น ทุกคนพยักหน้าอย่างไม่มั่นใจ แต่ก็ทำตามคำพูดของที พวกเขาเริ่มเดินต่อไปอีกครั้ง มือถือไฟฉายและเดินไปตามเส้นทางที่ดู เหมือนจะเป็นทางออกจากป่า ทุกก้าวที่เดิน ทุกเสียงที่ดังจากกิ่งไม้ที่สั่นสะเทือน ทำให้หัวใจของพวกเขากระชุ่มกระชวยไปด้วยความกลัว เดี๋ยวเราต้องตรวจสอบจุดที่เราผ่านมาหรือเปล่า เอมี่ถาม ไม่เป็นไรหรอก เราเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วจะพบทางออกเอง ทีตอบเสียงเข้ม แต่ว่าตลอดทางทุกอย่างเริ่มแปลกขึ้น ในความมืด เสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่เสียงของพวกเขา ดังขึ้น เพื่อนคนแรกหายไป ทุกคนหยุด เงียบทุกคนหยุดทีตะโกน พวกเขาหยุดเดินและหันมามองกัน มีเสียงอะไรบางอย่างทีพูด แต่ก่อนที่ใครจะตอบอะไร มีเสียงที่ทำให้หัวใจทุกคนตกใจ ใครอยู่ที่นั่น เป็นเสียงใคร มีนาถามด้วยน้ำเสียงสั่น ทันใดนั้น เอมี่หันไปมองด้านหลังและพบว่า เอมี่เธอเห็นอะไรไหม ทีถาม แต่เอมี่ไม่มีคำตอบ เอมี่ทีตะโกนอีกครั้ง และในทันใด เอมี่ไม่อยู่แล้ว เอมี่ทุกคนร้องพร้อมกัน พวกเขาเริ่มมองไปรอบๆอย่างตื่นตระหนก ไม่ไม่ใช่ทีพูด พวกเขาไม่พบเอมี่อยู่ตรงนั้น เอมี่หายไปมีนาถาม ใช่เธออยู่ตรงนี้เมื่อกี้ทีพูด ทุกคนมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว ทุกคนเริ่มตะลึงและไม่กล้าที่จะเดินต่อ แต่เมื่อพยายามหันกลับมาที่จุดเริ่มต้น เสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้ก็กลับมาอีกครั้ง ไม่เอาเราไปหาที่ปลอดภัยกัน ทีพูด พวกเขาเริ่มเดินอีกครั้ง แต่ในช่วงเวลาที่กำลังไปตามเส้นทาง เสียงที่น่ากลัวก็กลับมาอีกครั้ง เสียงการเคลื่อนไหวจากป่า ใครใครอยู่ตรงนั้น และทันใดนั้น มีเสียงร้องจากด้านหลัง ใครใครอยู่ที่นี่ ทุกคนหันกลับไปมองแต่ไม่พบอะไร ไม่เอาแล้วมีนากรีดร้อง แต่ก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรต่อ เสียงนั้นก็หายไป และเมื่อหันมาดู มีนาก็หายไป มีนาหายไปด้วยทีพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่น เดี๋ยวพวกเราอย่าทิ้งใครไว้ เราต้องหาพวกเขา ทุกคนเริ่มตระหนักว่าเพื่อนของพวกเขาไม่ได้หายไปเพราะเป็นอุบัติเหตุ บางอย่างกำลังตามพวกเขาอยู่ พวกเราไม่ปลอดภัย เราต้องหาที่ปลอดภัยก่อนทีพูด ทุกคนพยักหน้า แต่ในใจทุกคนต่างก็รู้ว่า พวกเขากำลังติดอยู่ที่นี่ และอาจจะไม่มีใครรอดออกไป ทุกอย่างรอบตัวมืดสนิท เสียงนั้นยังวนเวียนอยู่ และพวกเขาเริ่มไม่แน่ใจว่ามีสิ่งใดอยู่ที่นี่ เอาเถอะเราไปที่หินใหญ่ตรงนั้นมันดูเหมือนจะปลอดภัย ทีพูด ทุกคนพยักหน้าอย่างไม่มั่นใจ แต่การตัดสินใจนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะ การหายไปของเพื่อนทำให้ทุกคนเริ่มหวาดกลัวและไม่มั่นใจ พวกเขาไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ที่นี่ แต่พวกเขาต่างรู้ดีว่า บางสิ่งกำลังกำหนดชะตากรรมของพวกเขา และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การผจญภัยในความมืดกำลังก้าวเข้าสู่จุดที่ทุกคนไม่อาจคาดคิด หลังจากที่เพื่อนหายไปทีละคน เหลือเพียงทีและพิมพ์ที่ยังคงอยู่ พวกเขานั่งพิงหินก้อนใหญ่กลางป่าด้วยความหวาดกลัว แสงจากไฟฉายที่ริบหรี่ไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยขึ้นเลย พิมพ์เธอคิดว่าเราจะรอดไหม ที่ถาม น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พิมพ์ส่ายหน้าน้ำตาไหลลงอาบแก้ม ฉันไม่รู้แต่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเรา เราไม่น่ามาเลย ในขณะที่ทั้งสองกำลังพูด เสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาดังขึ้นจากป่ารอบตัวพวกเขา ทีรีบลุกขึ้นยืนมือจับไม้ไว้แน่น ใครอยู่ที่นั่นออกมานะเขาตะโกน แต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือเสียงหัวเราะเบาๆที่ฟังดูน่าขนลุก ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงนั้นดังมาจากทุกทิศทาง ราวกับว่ามันกำลังเล่นสนุกกับพวกเขา ทันใดนั้น เงาดำรูปร่างแปลกประหลาดค่อยๆปรากฏตัวขึ้นจากความมืด รูปร่างมันดูคล้ายมนุษย์แต่มีดวงตาสีแดงเรืองรอง และร่างกายที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ มันคืออะไร พิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ วิ่งทีตะโกนและจับมือพิมพ์วิ่งหนี ทั้งสองวิ่งฝ่าความมืดไปตามทางที่พวกเขาคิดว่าจะนำพวกเขาออกจากป่า แต่ไม่ว่าพวกเขาจะวิ่งไปทางไหน ทุกเส้นทางดูเหมือนจะพาพวกเขากลับมาที่เดิม เราวิ่งวนอยู่หรือ พิมพ์ตะโกนด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ที่หอบหายใจหนักเขาจับหัวตัวเองด้วยความสับสน มันเป็นไปไม่ได้ เราแค่หลง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่พิมพ์จะถูกแรงที่มองไม่เห็นฉุดกระชากออกจากมือของที ทีช่วยฉันด้วย พิมพ์ร้องเสียงดัง แต่ร่างของเธอกลับถูกลากหายไปในความมืด ทีวิ่งตามเสียงของพิมพ์ แต่สิ่งที่เขาพบคือเพียงความว่างเปล่า พิมพ์พิมพ์เขาตะโกนจนเสียงแหบแห้งแต่ไม่มีคำตอบ ทีทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้มเขามองไปที่ไฟฉายในมือซึ่งเริ่มหมดพลังงาน แสงไฟริบหรี่เผยให้เห็นรอยจารึกประหลาดบนพื้นดิน มันเป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นวงเวท นี่มันอะไรกัน ใครทำแบบนี้ เขาพูดด้วยเสียงที่สั่น ทันใดนั้นเงาดำปรากฏขึ้นด้านหลังของเขา มันค่อยๆโน้มตัวลงมาใกล้และกระซิบที่ข้างหู เจ้าคือคนสุดท้าย ที่หันไปมองด้วยความตื่นตระหนก แต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดราวกับถูกแทงทะลุหัวใจ ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นความมืดมิด เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินคือเสียงหัวเราะของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เมื่อพายุสงบลงกลุ่มกู้ภัยที่ออกค้นหาพวกเขาบนเกาะ พบเพียงร่องรอยการต่อสู้และเครื่องใช้ส่วนตัวของผู้ที่หายไป ไม่มีศพไม่มีร่องรอยชีวิต เหมือนว่าพวกเขาไม่เคยมีตัวตนบนเกาะนี้ แต่ลมที่พัดผ่านป่ายังคงแฝงไปด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ
โปรดติดตาม นิยายเรื่องต่อไป